KBTG Techtopia เป็นปีที่ 3 ยิ่งใหญ่ขึ้น เพราะเรา discuss agenda ที่ยิ่งใหญ่ คือ Human กับ AI และเทคโนโลยีเนี่ยจะอยู่ร่วมกันอย่างไร และจะใช้ประโยชน์เพื่อเปลี่ยนแปลงโลกได้อย่างไร เรายังสามารถตัดสินใจร่วมกันและพัฒนาและ co-create the better future using human and technology together ครับ
Since we met like KBTG Techtopia 2024 last year, AI has progressed a long way and the world has changed a lot.
And I'm actually excited about events like KBTG Techtopia to help share knowledge about AI and about technology.
This is a great vibe. Many young people are here. People are here to learn. People are here to look into the future. So I think it's tremendous energy for the technology colleagues in the country.
Techtopia is like stepping into the future. It's really eye-opening to see how technology, people, innovation, new ideas come together in one place, and it's a very exciting future for me.
I am really honored to be here today, especially I have a chance to meet speakers from around the world and also to see some of the very exciting showcases.
สวัสดีครับ งาน KBTG Techtopia ของเรามีบูธทั้งหมด 32 บูธเลยครับ
งานวันนี้จริงๆทอยได้เรียนรู้แบบหลาย ๆ เรื่องมากเลยครับผม ซึ่งเป็นแบบเทรนด์เรื่อง AI เรื่องเทคโนโลยีครับผม ได้เจอ community เพื่อน ๆ ดี ๆ ครับ ที่มีความฝันเหมือนกัน มีความเชื่อเหมือนกันว่าเรื่องการพัฒนาตัวเองก็เป็นเรื่องสำคัญ เรื่องเทคโนโลยีก็สำคัญ อนาคตอาจจะแบบจำเป็นต้องเรียนรู้หลาย ๆ ศาสตร์แล้วก็เพื่อการทำงานในอนาคตครับผม ซึ่งงาน Techtopia วันนี้เชื่อว่าทุกคนที่ได้มางานวันนี้น่าจะได้ประสบการณ์แบบเดียวกันครับ
ตอนนี้เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของเทคโนโลยีนะครับ ด้วยเทคโนโลยีใหม่ที่เข้ามาโดยเฉพาะ AI ก็น่าจะเป็นโอกาสให้กับสตาร์ทอัพเกิดใหม่ที่น่าจะทำให้สามารถที่จะโตได้เร็ว
สุดท้ายเทคโนโลยีเนี่ยมันไม่ได้มาทดแทนมนุษย์ แต่ว่ามันมาเพิ่มศักยภาพของมนุษย์ แล้วเนี่ยเราก็ต้องมาตั้งคำถามเรื่องของการ reskill นะครับว่าเราอยู่ในบริบทไหนแล้วเราใช้เทคโนโลยียังไง แล้วเราเรียนรู้เกี่ยวกับโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหน เพราะสุดท้ายถ้าเราใช้เทคโนโลยีอย่างถูกต้องเนี่ยมันก็จะเพิ่มศักยภาพให้กับเราแน่นอนครับ
I have seen so much enthusiasm from all the people coming to Techtopia. I invited several guests today who were eager to join, and they saw it as an opportunity both to be updated on key technology trends and to add their expertise to the conversation.
AI ปัจจุบันมันอยู่ที่จุด hype แล้วแต่สุดท้ายเนี่ยครับอาจจะมี AI winter หรืออะไรก็ตาม แต่บริษัทที่ continue pushing for transformation จะเป็นบริษัทที่ชนะในระยะยาวแน่นอน